สวัสดีครับ จากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับวันนี้เราจะมารีวิวชุดคนป่วยกันนะครับ สินค้าตัวนี้ก็คือชุดคนป่วยแบบกางเกงนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเสื้อแล้วก็กางเกงนะครับ กางเกงก็จะขาสั้นประมาณแค่นี้นะครับ คนป่วยใส่แล้วก็จะดูสบายนะครับโดยรบกวนดูหมุนรอบนะครับ โอเค นี่นะครับ ยกมือให้ดูหน่อยครับ มีกระเป๋าไหมครับตัวนี้
ไม่มีครับ
นะครับ โอเค ไหนลองนั่งยองๆดิ โอเค อย่าให้แตกนะครับ โอเค
สบายครับ
แล้วขึ้นโอเค แล้วมีสีอะไรบ้างครับ
มีสีฟ้าครับ
หยิบไปดูนะครับ
สีฟ้าแบบนี้นะครับ
สีฟ้าตัวนี้ตัวหนึ่ง
แล้วก็สีชมพูครับ
สีชมพู
สีชมพูแบบนี้
แล้วก็สีอะไรครับ
นะครับ แล้วก็สีเขียวนะครับ
สีเขียวแบบนี้
สีเขียวแบบนี้
โอเค สีเขียวแบบนี้นะครับสีเขียวอ่อนนะครับ
สีเขียวแบบนี้
ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถทักแชทหาเราได้นะครับ เดี๋ยวเราจะปักลิงก์ไว้ด้านล่างของ YouTube นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ยังไงกันบ้างครับ หากลูกค้าสนใจสินค้าของเรา รบกวนลูกค้าสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะครับ แอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่ สามสิบ คนเลยนะครับ ตอบไวมากเลย หรือลูกค้าจะกดลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube ทักไปหาแอดมินได้เลยนะครับ หรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา ศูนย์แปดสี่ หกห้าแปด หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด หรือ ศูนย์แปดเก้า สี่เจ็ดเก้าเก้าแปดสองสอง นะครับ ร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับ สนใจมาดูสินค้าได้เลย อย่าลืมทักแชทหาแอดมินนะครับ ร้านเราส่งด่วนส่งไวภายใน สาม ชั่วโมง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ